อยู่ที่บ้านอะไรนะบ้านที่อำเภอเมือง ทุ่งฝาย ทุ่งฝาย ทุ่งฝายในเจาะไป เจ็ดสิบเมตรตรงนี้ก็เริ่มเจอโคลนละแต่ว่าเขาจะให้มันลึกกว่าเดิม ลึกกว่าเดิม มีน้ำบาดาลบ้านเราจริงๆแบบว่าขาดแคลน แต่บางที่อาจจะลึกอาจจะตื้น แต่ส่วนใหญ่ที่เจาะเจาะกันไปเนี่ยคือคือแค่ ระดับน้ำบาดาลระดับตื้นกับระดับปานกลาง ระดับลึกๆเนี่ยเรายังไม่ได้เจาะ แต่ถามว่ามีไม่มี ที่ แม่แม่ทะที่ศิริราชที่กลุ่มอันนั้นสองร้อยห้าสิบเมตรได้น้ำวันละได้น้ำวันละพันคิวทุกวัน ตอนนี้ก็มีหน้าแรกหน้าอย่างมีมดมีตลอดเวลามีทุกวันวันละพันคิว แม่หม้อนี่เจาะไปสี่ร้อยห้าสิบเมตรได้วันละหมื่นคิวที่ต้องสูบ มีครับบ้านเรามีเพราะนั้นน้ำบาดาลเนี่ยจริงๆ พูดถึงปริมาณมันนะครับมันมากกว่าน้ำผิวดินนี่หลายเท่า เพียงแต่เรายังขาด ขาดการนำมาใช้ประโยชน์ดังนั้นเองตอนนี้เราก็พยายามเร่ง หรือว่ามีวิธีที่จะใช้น้ำบาดาลให้มันมากขึ้นเพราะน้ำผิวดินเนี่ยก็ หนึ่งหวังยากละโอ้ปีไหนที่ฝนฟ้ามันบ่า มันแรงมันบ่ามันบ่าเป็น ปริมาณมันบ่าเท่ากับปีที่ผ่านมา รวมถึงแหล่งเก็บกักเขาน้อย บางแห่งก็ตื้นเขิน นะครับ แล้วที่เก็บกักเขาน้อยเนี่ยมันก็ทำให้น้ำต้นทุนเรื่องน้ำผิวดินเนี่ยมันน้อย เพราะฉะนั้นน้ำใต้ดินเนี่ยเป็นทางออก ที่จะช่วยในเฉพาะช่วงนี้ อันนี้พยายามเร่งเรื่องของน้ำ แล้วเขาก็จะไปร่วมมือกับกระทรวงพลังงานเพื่อมาช่วยเรื่องระบบพลังงานทดแทนพลังงานแสงอาทิตย์ในการ ปั๊มขึ้นมา เขาก็ไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้องเปลืองค่าใช้จ่าย แล้วก็วางระบบขึ้นถังสูง ต้องเอาขึ้นถังสูงครับ เอาขึ้นถังสูงแล้วก็ถ้าพื้นที่มันอยู่สูงแล้วมันสามารถจ่ายไปยัง เข้าตรงหมู่บ้านได้ก็เข้าบ้าน แต่ถ้าเข้าบ้านมาได้ก็เอาไปอยู่อ่างเก็บน้ำกลางของหมู่บ้าน เพราะมันปั๊มมันมันมีทุกวัน มันมีทุกวัน ถ้าช่วงหน้าฝนเอาก็ปั๊มขึ้น ไปใส่อ่างที่เตรียมไว้กลางหมู่บ้านทั้งหมด เราไปแจ้งหน้างาน ที่นู่นก็ก็ใช่ระบบมันกำลังจะ ทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ถ้ามันได้ผลดีเนี่ย เราก็จะไปทำกระจายไปอย่างพื้นที่ ก็คือต้อง ใกล้ทั้งสองอย่างทั้งน้ำผิวดินและน้ำใต้ดิน เพราะน้ำใต้ดินมันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องหน้าแล้งได้ ถ้าหมูต้นน้ำกลางน้ำ สูบก่อนมันมาถึงใต้มันมาถึงข้างล่าง นี่ถ้าตามตามแผนเขากะว่าสี่วันเนี่ยน้ำจะอยู่ตรงนี้ที่ พอเราดูเช็คดูแล้วเนี่ยมันถึงตรงนู้นแล้วก็ จริงๆมันต้องเลยไปอีกหน่อยนะครับเพราะว่าลุ่มน้ำวังมัน จังหวัดตากเลย อำเภอสามเงาอำเภอบ้านตากเลยเป็นแหล่ง ของ เราก็อยากให้เลยไปหาตรงนั้นก็ช่วยกันนะครับพี่น้องครับ ถ้ามันถึงตรงนั้นแล้วก็อนุญาตให้สูบที่ว่าบรรทุกคนนี้ก็อนุญาตให้สูบแล้วทุกคนก็ ก็จะช่วยคลี่คลายไปได้ น้ำก้อนนี้ก็ปีนี้น้ำก็แห้งนะครับเพราะว่าสองเครื่องนี่เหลือเครื่องเดียว เราก็ต้องพยายามใช้อย่าง กระเม็ดกระแมนะครับ แต่พอมันมันจำเป็นก็ต้องจำเป็นต้องช่วย ถ้ามาช่วยช่วงนี้มันก็ทำให้ ให้ให้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าพฤษภาเก้าว่าฝนจะมานะครับดูจากอุตุมันก็บอกว่าพฤษภาเนี่ย ฝนน่าจะใกล้เคียงกับปีที่แล้ว ร้อยร้อยหกสิบถึงสองร้อยมิลลิเมตรถ้าช่วงนั้นถ้าฝนมาก็ บ้านก็ต้องเตรียมสต็อกไว้ครับมีโอ่งมีแผนการที่เราตุนไว้ก่อน ส่วนวิถีเกษตรเนี่ยเนื่องจากว่า มันมาพฤษภาก็จริงแต่ว่ากรกมิถุนากรกฎาคมมันอยู่ที่ช่วงสองเดือน เพราะนั้นเดี๋ยวต้องวางแผนการเกษตรที่ดีเรื่องการการปลูกข้าวฤดูทำนาฤดูใหม่นาปีเนี่ยอาจจะขอยืดเวลาไปสักนิดหนึ่งเพราะถ้าเรารีบทำเห็นฝนมารีบไถรีบหว่านเดี๋ยวมันทิ้งช่วงอีกสองเดือนหนีหน้า ก็ต้องมาเสียเวลาไถใหม่ปลูกใหม่ นะเดี๋ยววางแผนเกษตรดี แต่พฤษภาเขาก็หวังใจว่าน่าจะ น่าจะหมอก็น่าจะพ้นวิกฤตได้
ปีนี้ปีแรกนะ
ครับเนี่ยทางเรื่องของแรงเนี่ยหมู่เขาก็ทุกหน่วยงานเนี่ยก็ช่วยกัน ก็เฉพาะหน้าเขาก็ต้องแก้ไข ระยะยาวเขาก็ต้องพยายามแก้ไข ตรงไหนที่มันวิกฤตเขาก็พยายามให้มีโครงการมาลง นะครับทั้งขุดลอกทั้ง บาดาล นะครับเพื่อที่ว่าปีต่อๆไปพื้นที่ที่มันสุ่มเสี่ยงมากๆเนี่ยจะได้ลด ต้องช่วยกัน อันนี้ครั้งนี้ที่มาเนี่ยอาจจะเป็นเฉพาะหน้าเรื่องไม้ผลยืนต้นตายเนาะแต่ว่า ก็ คงจะมีประเด็นอื่นๆทางเกษตรก็แนะนำหลายอย่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ช่วยเหลือพี่น้องเนาะ มีอย่างก็ช่วยกันนี่ก่อนก็ต้องให้กำลังใจนะครับทางท่านกำนันท่านผู้ใหญ่ทุกคนรวมถึงท่านนายกด้วยภารกิจเราช่วงนี้ก็หลากหลายเนาะทุกเรื่อง โควิดอย่างเดียวนี่ก็แทบแย่แล้วนะครับเราเห็นใจอะ แต่ก็ขอให้เขาได้เข้มแข็งนะ
ขออนุญาตนำเรียนท่าน ครับขออนุญาตนำเรียนท่านรองครับพื้นที่ของตำบลนาแก้วทั้งท่านนายกท่านกำนันเข้มแข็งครับแล้วก็คือ
อืม นั่นแหละ
ไอ้ทุด
ประชุมล่าสุดที่เอานโยบายของท่านแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำคือทำแผนโครงการกันและคิดว่าจะเสนอนำเรียนท่านรองได้ภายในเดือนนี้ครับ
ครับ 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 โอเค ได้ ครับรัฐบาลเพิ่งก็คือเสนอโครงการเร่งด่วนไปของงบกลาง ตอนนี้เขาก็คือทุกอำเภอครับไป ไอ้ก่อนหน้านี้เขาก็ขอนะครับขอไปทุกอย่างแล้ว ได้มาก็พยายามลงในพื้นที่ที่มันมีความวิกฤตก่อนเร่งด่วนก่อนแล้วเขาค่อยๆกระจายในพื้นที่อื่นไป ส่วนของเขาเนี่ยอย่างกอกลางอย่างที่ท่านนายอำเภอบอกว่า พื้นที่ตรงไหนมันเจอปัญหาก็รีบทำขึ้นไป แล้วเขาจะส่งของไปที่รัฐบาลได้เลย ส่วนที่ส่งภายใน